สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม วันนี้ก็มางานบวชเพื่อนนะครับ บวชนาคมาเนี่ยโอ้ยเขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่ อ่า โอ้นี่ครับ วันนี้เพื่อน เพื่อนฮัก เพื่อนรักจะบวชนะฮะ มาเขาเรียกว่าปลงผมปลงผมนะฮะ อ่า บรรยากาศ อืม ตัดเมื่อไหร่นะ ครับ โอ้อุ้มเดี๋ยวไปถิ่มมาครับ โอ้ไปอาบน้ำ โอ้ เอา อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ
ไป
ไปอาบน้ำ
โทษจ้าโทษจ้า ไป
ตอนนี้ ไปอาบน้ำนะ
โอ้ทรงนี่เท่ว่ะ ท่านพ่อเพิ่นสิจั่งใด
นี่เอาไปไว้ตรงไหน
มามามา มองนี่แล้ว อ่ะจ้ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรอันนี้นะครับ
เจ้าไหน
อันนี้เรื่องเล่น
เอาแป้ซ่าใส่อันนั้น เอาผมใส่ แป้ซ่าใส่หัว
ตรงนี้ก็ยังนี่
น้ำใส่หัวแล้วก็แป้ซ่าใส่
ตรงนี้เท่ได้
แป้ซ่ามีบ่ได้หัน
นี่นี่สไลด์นั่น <laughs> สไลด์ล้างจานนั่น
หัวบอกผมเหรอ เดี๋ยวพ่อกับแม่สาหายดัง เดี๋ยว
เอาน้ำมาแม่น้ำไม่ไปนั่งใกล้ๆน้ำหน่อยลูก
เอาเปื้อนมือน้อง
อุ้มไว้
เอาแป้ซ่าใส่หัวนี่แป้ซ่า
ตอนนี้ ตอนนี้พ่อกับแม่กำลัง กำลังสระ
ครับผม
ให้ว่าที่นาคนะครับผมนะฮะนี่เลย อย่าไห้ติล่ะ โอ้โอ้ โอ้ยนึกว่าไห้ไหม
ค่ะได้บ้านน้องแป้วค่ะเสร็จ
เออ อย่าเฝ้าไห้ติถ้าเราบดฮอดบดซึ่งไหมไห้ละ
ค่ะเสร็จออกมา
มาแม่
เสร็จก่อนที่เอาล่าง
ตอนนี้เบียร์ก็ทิ้งร้านไก่ทอดนะครับมา
นั่นแหละเอายาเซมพูอัดเสพตามา
แสบแสบตาสับตาก่อน สับตาก่อน
เออ
ทันแล้ว
อ่า
มันค่อยไหลลงไป เอาคน
อ้าว กดเลย
ไปแล้วที่ตรงซื้อมาเช่าบาท
เออเอาโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ให้การรับชมแล้วก็ อนุโมบุญทนานะครับด้วยนะครับผมนะฮะ มางานบวชพ่วนแวบมาแป๊บหน่อยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ